ครับวันนี้มาดูโซนิคครับของน้องฝากมาให้รีวิวครับ เริ่มจากชุดบนครับเป็น Brembo ครับน่าเป็นงานก๊อป เกรด เอ ครับ แกนโช้คก็เป็น สีทองครับ โช้คหน้าก็น่าจะเป็น stage หกแล้วก็ปั๊ม Brembo จานแต่งทั่วไปครับ ล้อนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรครับ
ของกูนี่แหละ แฟคทอรี่ครับ
โซนิคร้อยยี่สิบห้าครับ ดูทรงโดยรวมครับ ชุดหลังก็เป็น ดุมเดิมครับ ไม่มีเบรก ไล่เบาครับไล่เบา เบาะเป็น เบาะเจริญผลครับ แล้วก็มีไมค์ดิจิตอลครับ ใช้งานได้จริงครับ
เราต้องเตรียมนะครับตอนนี้เนี่ย
กระบูเป็น เอ็นโปครับ ปากนี้ไม่ได้ควานมา เป็นกระบูแต่งปากไม่ได้ควานมาแต่ว่าจูนมาแล้ว หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมิเนียม ทรงโดยรวมครับ มาดูที่ท่อกันครับ ท่อเป็น หนึ่งลาดกระบังครับ ใบนี้น่าจะได้มา สองพันกว่า โช้คก็เป็น ของทั่วไปครับโช้คแต่งทั่วไป เรามาฟังเสียง รถกันครับ นี่อยู่ทุ่งนาครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง Riew Ji ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ